เมื่อเราเอ่ยถึงนามของยอดนักปราชญ์ในยุคสามก๊ก หลายคนคงนึกถึงภาพของขงเบ้ง ผู้หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทร สุมาอี้ผู้สงบนิ่งรอคอยโอกาสราวพยัคฆ์ซุ่ม หรือจิวยี่แม่ทัพหนุ่มผู้ปราดเปรื่องแห่งกังตัง แต่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ ยังมีบุรุษอีกผู้หนึ่ง ซึ่งนามของเขามักจะถูกพูดถึงด้วยความรู้สึกที่แตกต่าง ทั้งชื่นชมในสติปัญญา แต่ก็กังขาในความภักดี บุรุษผู้นี้คือกาเซี่ยง หลายคนขนานนามเขาว่าผู้รอบรู้ที่เห็นแก่ตัว บางก็ว่าเป็นกุนซือเจ้าเล่ห์ เพราะเส้นทางชีวิตของเขานั้นผ่านการรับใช้นายเหนือหัวมาแล้วหลายต่อหลายคน ตั้งแต่ทรราชตั๋งโต๊ะ ขุนศึกไร้ทิศทางอย่างลิฉุยและกุยกี พยัคฆ์แดนเหนืออย่างเตียวซิว และสุดท้ายคือมหาอุปราชผู้ยิ่งใหญ่อย่างโจโฉ ซึ่งหลายคนในรายชื่อนี้ล้วนเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันทั้งสิ้น การเปลี่ยนข้างไปมาของเขาทำให้ภาพลักษณ์ของกาเซี่ยงในสายตาคนส่วนใหญ่ ดูเป็นชายที่ไร้ซึ่งความจงรักภักดี ยึดถือเพียงประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง แต่เพื่อนๆ คะ จะเป็นไปได้ไหมว่าภายใต้เปลือกนอกที่ดูเหมือนเห็นแก่ตัวนั้น แท้จริงแล้วมันคือแก่นแท้ของปรัชญาการดำรงอยู่ที่ลึกซึ้ง ปรัชญาที่สอนให้เราปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง วันนี้เราจะมาลองพินิจพิจารณาชีวิตของกาเซี่ยงในมุมมองใหม่ มองให้ลึกลงไปในทุกการตัดสินใจของเขา เพื่อค้นหาบทเรียนล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ บทเรียนว่าด้วยการเป็นดั่งสายน้ำที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงไปตามภาชนะ สามารถไหลหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง แต่ก็ยังคงทรงพลังและมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลได้ในที่สุด นี่คือเรื่องราวของปรัชญาการปรับตัวจากชีวิตของกาเซี่ยงค่ะ
เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดครั้งหนึ่งของราชวงศ์ฮั่น เมื่อตั๋งโต๊ะ มหาอำมาตย์ผู้โหดเหี้ยม เขายึดครองเมืองหลวงลกเอียง สร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า กาเซี่ยงในตอนนั้นเป็นเพียงข้าราชการผู้น้อยใต้สังกัดของตั๋งโต๊ะค่ะ เขาไม่ใช่คนสำคัญ ไม่ได้มีปากมีเสียง แต่เขามีสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้น นั่นคือ ดวงตาที่มองเห็นความจริง เขามองเห็นว่าอำนาจของตั๋งโต๊ะนั้น แม้จะดูยิ่งใหญ่ปานใด แต่ก็ตั้งอยู่บนรากฐานของความเกลียดชัง และความหวาดกลัว มันเป็นปราสาททรายที่รอวันพังทลาย แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆ เมื่อลิโป้ บุตรบุญธรรมของตั๋งโต๊ะร่วมมือกับอ้องอุ่น สังหารตั๋งโต๊ะลงกลางเมืองหลวง ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองการสิ้นสุดของยุคทรราช กาเซี่ยงกลับมองเห็นพายุลูกใหม่กำลังก่อตัวขึ้น เขาเห็นเหล่าขุนพลจากเมืองเหลียง ซึ่งเป็นฐานกำลังเก่าของตั๋งโต๊ะนำโดยหลี่ฉุยและกุยกีกำลังหวาดกลัวและสับสน พวกเขากำลังจะสลายทัพและหลบหนีกลับบ้านเกิด เพราะเชื่อว่าราชสำนักคงไม่ปล่อยพวกเขาไว้แน่ ณวินาทีนั้นเองที่กาเซี่ยงได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลและทำให้ชื่อของเขาต้องถูกจารึกด้วยมนทินไปอีกนานแสนนาน เขาก้าวเข้าไปหาหลี่ฉุยและกุยกี แล้วกล่าววาจาที่เฉียบคมดุจใบมีดว่า ท่านทั้งสอง หากบัดนี้พวกท่านคิดจะแยกย้ายกันหลบหนี ก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินเท้าเพียงลำพัง แค่เจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่นก็สามารถจับกลุ่มพวกท่านได้แล้ว แต่หากพวกท่านรวบรวมกำลังพลจากเมืองเหลียงทั้งหมด บุกเข้าเมืองหลวงลกเอียง อ้างว่าเพื่อล้างแค้นให้ตั๋งโต๊ะ หากสำเร็จก็ได้ครองอำนาจเหนือแผ่นดิน หากไม่สำเร็จตอนนั้นค่อยหนีก็ยังไม่สาย เพื่อนๆลองจินตนาการดูสิคะ นี่คือคำแนะนำที่น่าตกใจเพียงใด มันคือการยุยงให้กองทัพที่พ่ายแพ้และกำลังจะสลายตัว หันกลับไปสร้างการใหญ่ครั้งใหม่ในเมืองหลวง มันดูเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวอย่างที่สุด แต่ถ้าเราลองมองในมุมของกาเซี่ยงและเหล่าทหารเมืองเหลียงล่ะคะ พวกเขากำลังถูกต้อนให้จนมุม ในสถานการณ์นั้นทางเลือกของพวกเขาคืออะไร คือการยอมแพ้และถูกประหาร หรือคือการหนีกระจัดกระจายและถูกไล่ล่าจนตาย กาเซี่ยงมองเห็นทางรอดเพียงหนึ่งเดียวที่ริบหรี่ที่สุด นั่นคือการสู้ มันทำให้นึกถึงคำกล่าวโบราณที่ว่า ขิงสู่เหนียดมาว ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่า หนูจนตรอกย่อมกัดแมว ความหมายของมันก็คือ เมื่อสิ่งมีชีวิตถูกบีบคั้นจนถึงที่สุด เมื่อไม่มีทางหนีอีกต่อไป สัญชาตญาณการเอาตัวรอดจะผลักดันให้ทำในสิ่งที่คาดไม่ถึง แม้จะต้องสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าก็ตามที การตัดสินใจของกาเซี่ยงในครั้งนั้น ไม่ใช่การตัดสินใจของวีรบุรุษผู้ผดุงคุณธรรม แต่มันคือการตัดสินใจของนักปฏิบัติ ผู้เข้าใจในธรรมชาติอันโหดร้ายของความเป็นจริง เขาไม่ได้มองโลกในอุดมคติว่าความดีงามจะต้องชนะเสมอไป แต่เขามองตามสถานการณ์จริงตรงหน้าว่าทำอย่างไร พวกเราถึงจะรอด บทเรียนแรกที่กาเซี่ยงสอนเราจึงไม่ใช่เรื่องของความดีหรือความชั่ว แต่เป็นเรื่องของการประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริง และเลือกเส้นทางที่จะนำไปสู่การมีชีวิตอยู่ เพราะสำหรับเขาแล้ว คนตายไม่สามารถพูดถึงอุดมการณ์ใด ๆ ได้ ความอยู่รอดต้องมากก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งการปรับตัวอันยาวนานของเขาเท่านั้นค่ะ ผลลัพธ์ของคำแนะนำอันน่าตื่นตะลึงของกาเซี่ยง ก็คือลิฉุยและกุยกี สามารถนำทัพเข้ายึดเมืองหลวงได้สำเร็จจริงๆ พวกเขาขับไล่ลิโป้ สังหารอ้องอุ่น และเข้าควบคุมองค์จักรพรรดิและราชสำนักไว้ในกำมือ กาเซี่ยงผู้มอบแผนการนี้ให้ ก็ได้รับการปูนบำเหน็จรางวัลอย่างงาม แต่ทว่าชายผู้มีดวงตาเห็นความจริงคนนี้ กลับไม่ได้หลงระเริงไปกับอำนาจที่ได้มาเลยแม้แต่น้อย เขามองลิฉุยและกุยกี ก็เหมือนกับที่เคยมองตั๋งโต๊ะ เขามองเห็นขุนศึกใจคอคับแคบ สติปัญญาตื้นเขิน ที่หลงมัวเมาในอำนาจชั่วข้ามคืน เขาเห็นความขัดแย้งที่เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างคนทั้งสอง และเขารู้ดีว่า เรือลำที่เขาโดยสารอยู่นี้ แม้จะดูใหญ่โต แต่ก็เต็มไปด้วยรอยรั่ว และกำลังจะอับปางลงในไม่ช้า กาเซียงพยายามอย่างยิ่งที่จะประคับประคองสถานการณ์ เขาคอยให้คำแนะนำที่ดี คอยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างลิฉุยและกุยกี แต่ก็เหมือนกับการพยายามตักน้ำออกจากเรือที่กำลังรั่ว ไม่นานนัก ขุนศึกทั้งสองก็แตกหักกัน และทำสงครามกันเองกลางเมืองหลวง จับองค์จักรพรรดิเป็นตัวประกัน สร้างความวุ่นวายโกลาหลยิ่งกว่าสมัยของตั๋งโต๊ะเสียอีก กาเซียงมองภาพตรงหน้า แล้วเขาก็เข้าใจสัจธรรมอีกข้อหนึ่งของการปรับตัว นั่นคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะถอย มีคำกล่าวของจีนบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า เหลียงฉินเจ๋อหมูกเอ๋อชี แปลได้ว่า วิหกชาญฉลาดย่อมรู้จักเลือกกิ่งไม้ที่จะเกาะ มันคือปรัชญาที่สอนให้เรารู้จักประเมินสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ หรือองค์กรที่เราทำงานให้ หากกิ่งไม้กิ่งนั้นกำลังจะหักโค่นลงมา การดันทุรังเกาะอยู่ต่อไป ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความภักดี แต่มันคือความเขลา คือการนำพาตัวเองไปสู่หายนะ กาเซียงรู้ดีว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสันดานของลิฉุยและกุยกีได้ เขาจึงเริ่มวางแผนการถอยของตัวเองอย่างแยบยล เขาใช้สติปัญญาของเขาในการเข้าช่วยเหลือองค์จักรพรรดิให้รอดพ้นจากกรงเล็บของขุนศึกทั้งสอง จนได้รับความไว้วางใจ และเมื่อสบโอกาส เขาก็สละตำแหน่งและอำนาจทั้งหมดที่ได้มา เพื่อกลับยังบ้านเกิดของตนเองอย่างเงียบๆ การกระทำนี้สอนอะไรเรา มันสอนว่าในชีวิตคนเรา บางครั้งการก้าวไปข้างหน้าอาจไม่ใช่คำตอบเสมอไป บางครั้งการถอยออกมาหนึ่งก้าวอาจทำให้เรามองเห็นภาพที่กว้างกว่า และเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ที่ดีกว่าได้ หลายครั้งที่เราอาจจะยึดติดอยู่กับหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์บางอย่างที่มันเป็นพิษต่อชีวิตเรา เราอาจจะทนอยู่เพราะความเคยชิน เพราะความกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือเพราะคำว่า ความภักดีที่เราสร้างขึ้นมาผูกมัดตัวเอง แต่บทเรียนจากกาเซี่ยงบอกเราว่า ความภักดีที่แท้จริง ควรเริ่มต้นจากการภักดีต่อชีวิต และอนาคตของตัวเราเองก่อน การตัดสินใจสละเรือที่กำลังจะจมของกาเซี่ยง ไม่ใช่การทรยศ แต่มันคือการตัดสินใจของผู้มีปัญญา ที่รู้ว่าพลังและสติปัญญาของตนนั้น มีค่าเกินกว่าจะจมดิ่งไปพร้อมกับคนโง่เขลา เขาเลือกที่จะเก็บรักษากำลังของตนเองไว้ เพื่อรอคอยกิ่งไม้ที่แข็งแรงกว่า ที่เขาจะสามารถสร้างรังและเติบโตต่อไปได้ หลังจากหลบเร้นจากความวุ่นวายในเมืองหลวง วิหกชาญฉลาดอย่างกาเซี่ยง ก็ได้พบกิ่งไม้กิ่งใหม่ให้เกาะพักพิง กิ่งไม้นั้นคือเตี่ยวซิ่ว ขุนศึกผู้ครองเมืองอ้วนเซีย ซึ่งเป็นหลานของเตี่ยวเจ ผู้เคยเป็นสหายร่วมรบกับลิฉุยและกุยกี่มาก่อน ณที่แห่งนี้กาเซี่ยงไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด อำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่เตี่ยวซิ่ว แต่ที่นี่เองคือที่ที่สติปัญญาของกาเซี่ยงได้เปล่งประกายเจิดจรัสที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ไม่นานนัก มหาอุปราชโจโฉผู้ยิ่งใหญ่ก็กรีทัพลงใต้มาเพื่อพิชิตเตี่ยวซิ่ว ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าอย่างเทียบไม่ติด เตียวซิ่วจึงตัดสินใจยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉแต่โดยดี เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่แล้วโจโฉผู้มีนิสัยเจ้าชู้ก็ได้ทำเรื่องผิดพลาดมหันต์ เขารับเอานางสะใภ้ของเตียวเจ ซึ่งก็คืออาสะใภ้ของเตียวซิ่วมาเป็นภรรยาน้อย การกระทำนี้สร้างความอัปยศและความโกรธแค้นให้แก่เตียวซิ่วอย่างยิ่ง แต่เขาก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะเกรงในแสนยานุภาพของโจโฉ ในคืนที่เตียวซิ่วกำลังกลัดกลุ้มใจอยู่นั่นเอง กาเซี่ยงได้เข้าพบเขาเป็นการส่วนตัว และบทสนทนาในคืนนั้นก็ได้นำไปสู่หนึ่งในความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดในชีวิตของโจโฉ กาเซี่ยงไม่ได้พูดปลุกระดมด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย แต่เขาพูดด้วยหลักการและเหตุผลที่เยือกเย็น เขาชี้ให้เตียวซิ่วเห็นว่า แม้โจโฉจะยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้เขากำลังประมาท ทหารของเขาตั้งค่ายอย่างละหลวม และตัวโจโฉเองก็มัวเมาอยู่กับสตรี นี่คือโอกาสทองที่จะลอบโจมตี ด้วยแผนการอันแยบยลของกาเซี่ยง เตียวซิ่วนำทหารบุกเข้าโจมตีค่ายของโจโฉในยามวิกาลอย่างไม่ให้ทันตั้งตัว การโจมตีครั้งนั้นทำให้โจโฉต้องสูญเสีย โจงั่งบุตรชายคนโตผู้เป็นที่รัก เตียนอุยองครักษ์ผู้เปรียบดังแก้วตาดวงใจ และมาคู่ใจไป เรียกได้ว่าเป็นความสูญเสียที่โจโฉเจ็บปวดไปจนวันตาย สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรทราบไหมคะ คือบทบาทของกาเซี่ยงณที่แห่งนี้ เขาไม่ได้ปรารถนาที่จะเป็นผู้นำ เขาพอใจกับการเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นเงาที่คอยชี้แนะ เขาเข้าใจในปรัชญาที่ว่า ผู้นำไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด แต่ต้องรู้จักใช้คนที่ฉลาดที่สุดให้เป็น กาเซี่ยงทำให้เตียวซิ่วผู้เป็นนายของเขา กลายเป็นวีรบุรุษผู้หาญกล้าต่อกรกับโจโฉได้ เขาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองในฐานะกุนซือที่ขาดไม่ได้ ชีวิตช่วงนี้ของเขาสอนเราว่า เราไม่จำเป็นต้องยืนอยู่แถวหน้าเสมอไป ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งหรือเป็นจุดสนใจของทุกคน แต่เราสามารถสร้างคุณค่าและอิทธิพลมหาศาลได้ จากการเป็นผู้เชี่ยวชาญในบทบาทของเรา เป็นคนสำคัญที่ผู้นำต้องรับฟัง มันคือพลังของความนิ่ง พลังของการทำงานในเงามืด โดยไม่ปรารถนาแสงสปอตไลท์ หลายครั้งในชีวิตการทำงานของเรา เราอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่ได้เป็นหัวหน้า ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ แต่เรื่องราวของกาเซี่ยงบอกเราว่า ตำแหน่งไม่ได้สำคัญเท่ากับอิทธิพลที่เรามี หากเราสามารถทำให้ตัวเองเป็นคนที่องค์กรหรือทีมขาดไม่ได้ นั่นคืออำนาจที่แท้จริง และยั่งยืนยิ่งกว่าตำแหน่งใด ๆ ค่ะ และที่สำคัญที่สุด ในขณะที่เตียวซิ่วได้รับทั้งเกียรติยศ และเผชิญหน้ากับความโกรธแค้นของโจโฉโดยตรง กาเซี่ยงกลับยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย คอยสังเกตการณ์และวางแผนขั้นต่อไปอย่างเงียบๆ เตรียมพร้อมสำหรับการปรับตัวครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา
หลังจากศึกที่เมืองอ้วนเซีย เตียวซิ่วภายใต้การชี้นำของกาเซี่ยง ก็ได้กลายเป็นหอกข้างแคลที่คอยทิ่มแทงโจโฉอยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง สถานการณ์บนแผ่นดินก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทางทิศเหนือ โจโฉกำลังจะเปิดศึกตัดสินชี้ชะตากับอ้วนเซียว ขุนศึกที่ทรงอำนาจที่สุดในยุคนั้น สงครามครั้งนี้จะตัดสินว่าใครจะได้เป็นเจ้าแห่งภาคเหนือ ในจังหวะเวลาที่เปราะบางนี้เอง ทั้งโจโฉและอ้วนเซียว ต่างก็ส่งทูตมาเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เตียวซิ่วเข้าร่วมกับฝ่ายตน นี่คือทางแยกที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเตียวซิ่วและกาเซี่ยง อ้วนเซียวนั้นมีกำลังพลที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด การเข้าร่วมกับอ้วนเซียวดูเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและมีเหตุผลที่สุด แม้แต่เตียวซิ่วเองก็เอนเอียงไปทางนั้น แต่ในห้องประชุมที่ตึงเครียดนั้น กาเซียงกลับทำในสิ่งที่ทุกคนต้องตกตะลึง เขาปฏิเสธทูตของอ้วนเซียวอย่างไม่ใยดีต่อหน้าเตียวซิ่ว เตียวซิ่วทั้งโกรธและสับสน เขาถามกาเซียงว่าเหตุใดจึงทำเช่นนี้ และคำตอบของกาเซียงในครั้งนี้ คือหนึ่งในบทวิเคราะห์สถานการณ์ที่เฉียบคมที่สุดในประวัติศาสตร์สามก๊กค่ะ กาเซียงอธิบายอย่างใจเย็นว่า
ท่านเจ้าเมือง การไปเข้ากับอ้วนเซียวนั้นดูเหมือนจะดี แต่ลองคิดดูสิ อ้วนเซียวมีแม่ทัพและที่ปรึกษามากมาย กำลังพลของท่านเมื่อเทียบกับของเขาแล้วช่างน้อยนิด เมื่อท่านไปอยู่กับเขา ท่านจะมีความสำคัญอะไร เขาจะมองเห็นท่านอยู่ในสายตาหรือไม่ แต่กับท่านโจโฉนั้นแตกต่าง หนึ่ง ท่านโจโฉมีฮ่องเต้ อยู่ในอนัตการสวามิภักดิ์ต่อเขาก็เท่ากับการสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบธรรม สอง กำลังของโจโฉยังน้อยกว่าอ้วนเซียว เขาต้องการพันธมิตรอย่างเราไปเสริมกำลัง เมื่อเราไปอยู่กับเขา เราย่อมมีคุณค่าและความสำคัญมากกว่า และ สาม โจโฉเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานยิ่งใหญ่ เขาปรารถนาจะรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่ง คนเช่นนี้ย่อมไม่ถือสาเรื่องความแค้นส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า เขาจะต้อนรับท่านอย่างแน่นอน เพื่อนๆผู้ฟังคะ นี่คือสุดยอดของปัญญาในการมองการไกล มันคือการมองข้ามความรู้สึกและความแค้นในอดีต เพื่อมองไปยังผลประโยชน์ในอนาคต และภาพรวมที่ใหญ่กว่า ปรัชญาจีนมีคำที่อธิบายสิ่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบคือคำว่าเฉินฉือดูเซอร์ ซึ่งหมายถึงการพินิจพิเคราะห์เวลาและประเมินสถานการณ์ มันคือความสามารถในการอ่านกระแสของยุคสมัย อ่านทิศทางลม และรู้ว่าคลื่นลูกต่อไปกำลังจะเคลื่อนไปในทิศทางใด กาเซี่ยงไม่ได้มองว่าใครดีหรือเลว เขามองว่าใครคืออนาคต เขามองเห็นว่าแม้อ้วนเสี้ยวจะดูแข็งแกร่ง แต่ภายในนั้นอ่อนแอและแตกแยก ในขณะที่โจโฉแม้จะมีกำลังน้อยกว่า แต่มีความมุ่งมั่น มีวินัย และมีศักยภาพที่จะเป็นผู้ชนะในระยะยาว การตัดสินใจเข้าร่วมกับศัตรูคู่อาฆาตอย่างโจโฉ คือการปรับตัวที่ท้าทายที่สุด แต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดเช่นกัน เมื่อเตียวเซียวตัดสินใจเชื่อกาเซี่ยง และเดินทางไปสวามิภักดิ์ โจโฉก็ต้อนรับพวกเขาอย่างสมเกียรติจริงๆ เขากุมมือของกาเซี่ยงแล้วกล่าวว่า ผู้ที่ทำให้ข้าได้รับความเชื่อมั่นจากผู้คนทั่วหล้า ก็คือท่านนี่เอง เขายกหนึ่งในลูกสาวของตนให้แต่งงานกับลูกชายของเตียวเซียว เพื่อลบล้างความบาดหมางทั้งหมด บทเรียนจากกาเซี่ยงในตอนนี้ คือบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนในโลกปัจจุบัน ในโลกธุรกิจ การเมือง หรือแม้แต่ในชีวิตส่วนตัว บางครั้ง คู่แข่งหรือศัตรูในวันนี้อาจกลายเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดในวันพรุ่งนี้ได้ การยึดติดกับอคติและความขัดแย้งในอดีต อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไป ปัญญาที่แท้จริง คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรก้าวข้ามความรู้สึกส่วนตัว และตัดสินใจเลือกทางที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในระยะยาว แม้ว่าหนทางนั้นจะเป็นหนทางที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะที เมื่อกาเซี่ยงได้เข้ามาอยู่ภายใต้ร่มธงของโจโฉ เขาก็ได้เข้ามาสู่รังพยัคฆ์ที่แท้จริง รอบกายของเขาเต็มไปด้วยยอดคน ทั้งกุนซือระดับมันสมองอย่างซุนหก ซุนฮิว กุยแก และขุนพลผู้เกรียงไกรอีกนับไม่ถ้วน ที่สำคัญที่สุด นายเหนือหัวของเขาคือโจโฉ บุคคลที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฉลียวฉลาด และความขี้ระแวงอย่างหาตัวจับยาก หลายคนอาจจะคิดว่าเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว กาเซี่ยงคงจะพยายามแสดงฝีมือ เพื่อสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ เพื่อแข่งขันกับกุนซือคนอื่นๆ และไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด แต่สิ่งที่กาเซี่ยงทำกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยมและเก็บตัว กาเซี่ยงแทบจะไม่เคยเสนอแผนการใหญ่ๆในที่ประชุมเลย หากโจโฉไม่เอ่ยปากถามเป็นการส่วนตัว เขาก็จะนิ่งเงียบ เขาไม่สร้างกลุ่มก๊วนหรือพรรคพวกของตัวเอง หลังเลิกงานเขาก็จะกลับบ้าน ปิดประตูไม่สังสรรค์กับขุนนางคนใด แม้แต่เรื่องการแต่งงานของลูกๆ เขาก็เลือกที่จะแต่งกับตระกูลที่ไม่ได้มีอำนาจหรือชื่อเสียงอะไร ทำไมเขาถึงทำเช่นนั้น เพราะกาเซี่ยงเข้าใจในปรัชญาเต๋าบทหนึ่งที่ว่า ฟูเวปุเจง กูเทียนหาหมดหนึ่งอีจือเจง ซึ่งมีความหมายว่า เพราะไม่คิดแข่งขัน ทัวลาจึงไม่มีผู้ใดสามารถแข่งขันกับเขาได้ เขาเข้าใจธรรมชาติของโจโฉดี โจโฉชื่นชมคนเก่ง แต่ก็ระแวงคนเก่งที่อาจจะมาท้าทายอำนาจของตน กาเซี่ยงยังรู้สถานะของตัวเองดีว่า เขาเป็นคนนอกที่เพิ่งย้ายข้างเข้ามา การทำตัวโดดเด่นเกินไป มีแต่จะสร้างศัตรูและนำภัยมาสู่ตัว ดังนั้นการปรับตัวของเขาในสภาพแวดล้อมใหม่นี้ จึงไม่ใช่การรุก แต่เป็นการรับ คือการทำตัวให้กลมกลืน ทำตัวให้ไม่มีพิษมีภัย ทำให้โจโฉรู้สึกสบายใจที่จะใช้งานเขา โดยไม่ต้องระแวง แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้สติปัญญาจริงๆ ความเฉียบคมของเขาก็ยังคงปรากฏให้เห็นเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด นั่นคือปัญหาการสืบทอดตำแหน่งของโจโฉ ระหว่างบุตรชายคนโตโจผี ผู้มีความสามารถในการปกครอง แต่ก็เหี้ยมโหด และบุตรชายคนรองโจสิทธิ์ ผู้เป็นอัจฉริยะด้านกวีนิพนธ์และเป็นที่รักของโจโฉ ขุนนางในราชสำนักต่างแบ่งเป็นสองฝ่าย สถานการณ์กำลังจะนำไปสู่ความแตกแยกภายใน
โจโฉเองก็กลัดกลุ้มใจเลือกไม่ถูก วันหนึ่ง เขาจึงเรียกกาเซี่ยงมาปรึกษาเป็นส่วนตัว แต่กาเซี่ยงกลับเอาแต่นิ่งเงียบไม่ยอมตอบ โจโฉจึงถามว่า ข้าปรึกษาท่านแต่เหตุใดท่านจึงนิ่งเงียบ กาเซี่ยงจึงตอบกลับไปอย่างสงบว่า ข้าพเจ้ากำลังคิดถึงเรื่องบางอย่างอยู่ เลยไม่ได้ยินที่ท่านถาม โจโฉสงสัยจึงถามว่า ท่านคิดเรื่องอะไรอยู่ กาเซี่ยงตอบว่า ข้าพเจ้ากำลังคิดถึงเรื่องของอ้วนเสี้ยวกับเล่าเปียวอยู่พะยะค่ะ เพียงประโยคเดียว โจโฉก็บรรลุได้ในทันที อ้วนเซียวและเล่าเปียว คือสองขุนศึกที่ล่มสลายไปเพราะปัญหาการสืบทอดตำแหน่ง พวกเขารักลูกคนเล็กมากกว่า และพยายามจะตั้งลูกคนเล็กให้เป็นผู้สืบทอด จนเกิดสงครามแย่งชิงอำนาจกันเองในหมู่พี่น้อง และสุดท้ายก็ถูกโจโฉทำลายลงอย่างง่ายดาย กาเซียงไม่ได้บอกโจโฉตรงๆว่าท่านควรเลือกโจถี แต่เขาใช้วิธีเปรยถึงบทเรียนในประวัติศาสตร์ ปล่อยให้โจโฉผู้ชาญฉลาดคิดเองได้ นี่คือสุดยอดแห่งศิลปะการให้คำปรึกษา มันทั้งแยบยลปลอดภัย และได้ผลอย่างยิ่ง หลังจากวันนั้น โจโฉก็ตัดสินใจเลือกโจผีเป็นผู้สืบทอดอย่างเด็ดขาด ชีวิตของกาเซี่ยงในรังพยัคฆ์สอนเราว่า บางครั้งการปรับตัวในองค์กรหรือสังคมที่มีการแข่งขันสูง ไม่ใช่การพยายามตะโกนให้ดังที่สุด แต่คือการเรียนรู้ที่จะกระซิบในเวลาที่เหมาะสม คือการสร้างคุณค่าด้วยผลงานไม่ใช่ด้วยคำพูด คือการเข้าใจจิตใจของผู้มีอำนาจ และดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาด เพื่อลดแรงเสียดทานและภัยอันตรายให้เหลือน้อยที่สุด มันคือวิธีแห่งความสงบที่ทำให้เขาสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางคลื่นลมอันบ้าคลั่งของราชสำนักของโจโฉ กาลเวลาผันผ่าน วีรบุรุษในยุคสามก๊กค่อยๆล้มหายตายจากไปทีละคน โจโฉสิ้นลมหายใจ โจขี่ขึ้นครองราชย์ต่อ ตั้งตนเป็นฮ่องเต้แห่งราชวงศ์วุย ตัวละครที่เคยโลดแล่นอย่างเล่าปี่ กวนอู เตียวหุย ซุนกวน ต่างก็ทยอยปิดฉากชีวิตของตนเองลง แต่กาเซี่ยง ชายผู้เริ่มต้นจากการเป็นขุนนางผู้น้อยในยุคของตั๋งโต๊ะ ชายผู้ถูกตราหน้าว่าเห็นแก่ตัวและไร้ความภักดี กลับยังคงมีชีวิตอยู่ เขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นถึงหนึ่งในสามมหาเสนาบดีของราชวงศ์วุย ได้รับเกียรติยศสูงสุด และที่สำคัญที่สุด เขาได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งถือเป็นอายุที่ยืนยาวอย่างยิ่งสำหรับคนในยุคสมัยนั้น สมัยที่ชีวิตคนสั้นกว่าคมดาบ ชีวิตของเขาคือบทพิสูจน์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของปรัชญาแห่งการปรับตัว
ลองมองย้อนกลับไปดูเส้นทางของเขาสิคะ ในช่วงเวลาที่ต้องเอาตัวรอด เขาเลือกทำในสิ่งที่จำเป็น แม้ต้องแปดเปื้อนมลทิน เมื่ออยู่กับนายที่โง่เขลา เขารู้จักถอยออกมาในเวลาที่เหมาะสม เมื่ออยู่กับนายที่ดีแต่กำลังน้อย เขาใช้สติปัญญาของตนสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ เมื่อต้องเลือกข้างในสงครามครั้งใหญ่ เขามองข้ามอดีตและเลือกอนาคตที่ดีที่สุด และเมื่อต้องอยู่ใต้ร่มธงของผู้ที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม เขาก็รู้จักทำตัวให้สงบเสงี่ยมเพื่อความปลอดภัย ชีวิตของกาเซี่ยงเปรียบได้ดังสายน้ำโดยแท้ เมื่ออยู่ในลำธารบนภูเขา เขาก็ไหลเชี่ยวรุนแรงเพื่อทะลวงผ่านโขดหิน เมื่อไหลลงสู่ที่ราบ เขาก็แผ่กว้างและไหลเอื่อยอย่างสงบ เมื่อเจอสิ่งกีดขวาง เขาก็ไหลอ้อมไป เมื่อเจอแอ่งลึก เขาก็เติมเต็มมัน เขาไม่เคยยึดติดกับรูปทรงเดิมๆ เขาไม่เคยผูกมัดตัวเองด้วยคำว่าอุดมการณ์หรือความภักดีที่แข็งทื่อ แต่เขายึดมั่นในเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการดำรงอยู่และการมุ่งไปข้างหน้า ไม่ว่ากระแสน้ำแห่งยุคสมัยจะพัดพาไปในทิศทางใดก็ตาม เรื่องราวของเขาอาจจะไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากเป็นวีรบุรุษ เพราะวีรบุรุษหลายคนในสามก๊กนั้นจบชีวิตลงด้วยโศกนาฏกรรม แต่เรื่องราวของกาเซี่ยงน่าจะสามารถเป็นบทเรียนให้เราเป็นผู้รอดชีวิตที่ชาญฉลาดได้ค่ะ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความผันผวน การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วจนเราตามไม่ทัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเทคโนโลยี เศรษฐกิจหรือสังคม บางทีการยึดมั่นในความคิดหรือวิธีการเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผลในอดีต อาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป บางทีเราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะเป็นเหมือนกาเซี่ยง เรียนรู้ที่จะมองสถานการณ์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามสิ่งที่เราอยากให้เป็น เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และถอยออกจากสถานการณ์ที่เป็นพิษ เรียนรู้ที่จะมองหาโอกาสในวิกฤต แม้จะต้องร่วมมือกับคนที่เราไม่เคยชอบหน้า และเรียนรู้ที่จะสงบเสงี่ยม เมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน นี่คือปรัชญาการปรับตัว บทเรียนจากชีวิตของชายที่ชื่อกาเซี่ยง ผู้ที่อาจจะไม่ใช่วีรบุรุษในอุดมคติ แต่เขาคือปรมาจารย์แห่งการเอาตัวรอด ผู้ที่สอนให้เรารู้ว่า ปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่แค่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรรุก แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรรับ เมื่อไหร่ควรถอย และเมื่อไหร่ที่ควรจะนิ่งสงบดุจสายน้ำในห้วงลึก เพื่อรอคอยวันที่จะไหลไปรวมกับมหาสมุทรได้อย่างสง่างาม